เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจวัตรประจำวันของตัวเองนะครับ ในการเล่นเกม FIFA Online 3 นะ ว่าวันๆผมทำอะไรบ้างกับเกมนี้นะครับ ก็มีหลายคนถามเข้ามานะครับว่าผมหาเงินยังไงนะครับ ผมก็บอกได้แค่ว่าทำกิจกรรมนะครับ เท่าที่ทำได้นะ หลายคนก็อาจจะไม่เชื่อนะวันนี้จะพามาให้ดูเลยนะครับ ว่าวันๆผมทำอะไรบ้างใน FIFA Online 3 ให้เงินมันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันจนมีเยอะๆนะครับ เราไปดูกันที่อย่างแรกเลยนะครับ เราก็มาอยู่ใน FIFA Online 3M นะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงอย่างแรกในการเข้าเล่นครั้งแรกในแต่ละวันนะครับ คือผู้จัดการที่เราจะเข้าในครั้งแรกนะครับ ขอให้เป็นผู้จัดการหลักของเรา ขอใช้คำว่าผู้จัดการหลักแล้วกันนะครับ เพราะว่าผู้จัดการหลักของเพื่อนๆแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะอยู่ผู้จัดการที่2 บางคนอาจจะอยู่ผู้จัดการที่1นะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อว่าพวกกิจกรรมออนครบวันนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าวันนั้นน่ะมันจะมีของให้รับหรือเปล่านะครับ เราก็เข้าผู้จัดการหลักไว้ก่อนนะครับ มันจะได้เผื่อวันนั้นมีเนี่ย มันจะได้เข้าที่ผู้จัดการหลักเรานะครับ โอเคสำหรับผมก็เป็นผู้จัดการที่1นะครับโอเค เข้ามาแล้วแต่ละวันผมทำอะไรนะครับ เริ่มกันตั้งแต่4ทุ่มนะ หรือใครจะไปทำหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปก็ได้นะครับ จะได้ทำไปเลยทีเดียวนะครับ แต่ตอน4ทุ่มเนี่ยผมเป็นต้นไปนะครับ ผมจะมาจัดนักเตะนะครับ ในดิวิชั่นนะครับ ดิวิชั่นเนี่ย ใน1วันนะครับ ถ้าเราปล่อยมันเตะไปเลยไม่สนใจอะไรเลยนะครับความอึดมันจะลดลงมาครึ่งหนึ่งนะ แต่ละวันผมก็จะเข้ามาเปลี่ยนนักเตะนะครับ สลับนักเตะไปนะครับ ให้ความอึดทีมมันเต็มอยู่ทุกวันนะครับ โอเคนะครับ สลับนักเตะเสร็จแล้วนะครับ ความอึดทีมก็จะเต็มนะครับ ผมทำวันละครั้งนะ เราก็ปล่อยมันไปเลยนะครับ ไม่สนใจเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะ แล้วก็ออกมานะทีนี้เราก็มาดูว่ากิจกรรมประจำวันของ FIFA Online 3M มันมีอะไรบ้างนะครับ มันก็มีเล่น Challenge Mode 15 นัดนะครับ แล้วก็ League Mode 6 นัด ทีนี้เราทำไงให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ทีแรกผมจะเข้ามาผู้จัดการหลักเพื่อที่จะได้รับของรางวัลออนครบตามจำนวนวันนะครับ จากนั้นผมจะไม่กด Challenge ในผู้จัดการหลักนะครับ ผมจะไปที่ผู้จัดการรองของผมนะครับ เข้าไป อ่ะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนนักเตะในโหมด Division นะครับ ให้ความอึดมันเต็มในทุกๆวันนะครับ จากนั้นมาที่ Challenge นะครับ โหมด Challenge ผมจะเล่นโหมด Challenge ในผู้จัดการสำรองของผมเนี่ย 5 นัดนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมีแต้มในผู้จัดการสำรองของเราแล้ว พอครบอาทิตย์เนี่ย ผู้จัดการสำรองของเราก็จะได้รับรางวัลได้รับเงินด้วยนะครับ มุดกดครบแล้ว 5 นัด ก็ออกมาที่ผู้จัดการหลักนะครับ เข้าไป แล้วก็มาเล่น Challenge Mode นะครับ อีก 10 นัด ทีนี้เราก็จะมีทั้ง 2 ผู้จัดการเลยที่เราจะได้รับเงินแล้วก็รางวัลนะครับ ทุกๆอาทิตย์นะทำไมต้องเล่นในผู้จัดการสำรอง 5 นัด แล้วก็ในผู้จัดการหลัก 10 นัดนะครับ รางวัลที่มันจะให้เรานะครับ มันจะแอดเข้าไปในผู้จัดการนั้นนะครับ ต้องดูดีๆนะว่านัดที่ 15 เนี่ย เราเล่นผู้จัดการไหนนะครับ อันนี้น่าจะเข้าใจกันนะ <laughs> ว่าเพราะอะไรนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเล่น League Mode นะครับ League Mode กดไปเลย 6 นัดนะครับ จะกดด้วยตัวจำลองลีกก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ SP ก็ได้นะ กดไปนะครับ 6 นัดนะ ทีนี้กิจกรรมใน FIFA Online 3M นะครับ เราก็จะทำครบหมดแล้วนะ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันอีกนะครับ ยกเว้นแอบมา on นะครับ ตอน 11 โมงถึงบ่าย 2 แล้วก็ตอน 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับ ตอนนั้นก็แอบเข้ามา on ใน ID หลักเราก็ได้นะ แค่ on เฉยๆนะครับ on ปุ๊บก็ปิดไปเลยก็ได้นะครับ โอเค FIFA Online 3M นะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะ จะบอกว่าอะไรมันเริ่มเมื่อไหร่มั่งนะครับ ในทุกๆวันนะครับ ในส่วนของ Division นะครับ จะแข่งเสร็จทุกๆ 4 ทุ่มของทุกวันนะครับ ในส่วนของคืนวันจันทร์นะครับ 4 ทุ่มวันจันทร์เนี่ย ก็จะสิ้นสุด Division ประจำสัปดาห์นั้นนะครับ แล้วก็เริ่มใหม่ทันทีเลยก็คือความอึดมันจะกลับมานะครับ คือในคืนวันจันทร์เนี่ยถึงวันอังคารเราไม่ต้องเข้าไปเปลี่ยนตัวนักเตะเลยนะครับ เพราะอึดมันจะกลับมาให้อัตโนมัตินะ ในส่วนของ Challenge Mode นะครับ ก็จะสิ้นสุดกิจกรรมนะในวันอังคารนะครับ ตอนเช้าประมาณ 10 โมงถึง 11 โมงประมาณนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ประมาณนั้นนะ ส่วนนอกนั้นนะครับ กิจกรรมประจำวันทั้งหมดเนี่ยก็จะรีเซ็ตตอนเที่ยงคืนนะครับของแต่ละวันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้ระวังกันไว้ด้วยว่าการที่เราเข้าเล่นใน FIFA Online 3M นะครับ มันจะนับเวลาของ VIP ด้วยนะครับ ซึ่ง มันเชื่อมในคอมนะ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ เวลาไปเข้าผู้จัดการสำรองเนี่ย ลองเช็คเวลาของ VIP ด้วยนะครับ มันจะทุกๆ 30 นาที 60 นาที 90 นาที 120 นาทีนะครับ ก็ช่วงเวลาเหล่านี้ก็พยายามหลีกเลี่ยงผู้จัดการสำรองนะครับ ให้อยู่ในผู้จัดการหลักเอาไว้นะ โอเค FIFA Online 3M น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมก็ไม่เยอะนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับผู้จัดการ 3M เดี๋ยวเราไปดูในคอมกันต่อนะครับ โอเคครับ เช่นเดียวกันกับ FIFA Online 3M นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องคำนึงถึงในการเข้าล็อกอินครั้งแรกในแต่ละวันนะครับ ก็คือพยายามเข้าผู้จัดการหลักไว้นะ เพราะว่ากิจกรรมออนไลน์ครบตามจำนวนวันของในโทรศัพท์กับในคอมเนี่ยมันแยกกันนะครับ มันคนละรางวัลกันนะ โอเค เข้าไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยพูดถึงนะครับ สิ่งแรกที่มันจะทำให้เราอัตโนมัตินะครับ ก็คือออนไลน์รับไอเทมนะครับ อันนี้เราก็แค่ on ไว้เฉยๆนะครับ มันก็จะมีของแบบธรรมดานะ ก็ทุกๆ 30 60 90 120 นาทีนะครับ ในส่วนของใครที่มี VIP นะครับ เราก็จะได้ออนไลน์รับไอเทมเพิ่มในส่วนของ VIP นะครับ อย่างที่บอกไปว่า VIP เนี่ย มันจะนับรวมเวลาที่เรา on ในโทรศัพท์ด้วยนะครับ เวลามันเลยไม่ตรงกันนะครับ เห็นไหม ในโทรศัพท์เราก็ต้องคำนวณดีๆนะครับ บางทีรางวัล VIP อาจจะไปตกอยู่ในผู้จัดการสำรองของเราก็ได้นะครับ ก็ต้องดูกันดีๆนะครับ โอเค หลังจากนั้นมาดูที่กิจกรรมประจำวันนะครับ เช่นเดียวกันกับในโทรศัพท์มันจะเริ่มตั้งแต่หลังเที่ยงคืนของทุกๆวันเป็นต้นไปนะครับ ทั้งผู้จัดการที่ 1 และผู้จัดการที่ 2 ทำร่วมกันนะครับ อะไรที่เราทำในอีกผู้จัดการหนึ่งมันก็จะไปขึ้นในอีกผู้จัดการหนึ่งนะครับ ฉะนั้นกิจกรรมตอนนี้ที่มีนะครับ เล่น 3 นัด รับของรางวัล สุ่มรับของรางวัลนะครับ ได้ 5 ครั้งต่อวันเนี่ย ก็เล่นอะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่จำลองลีกเนี่ย นับหมดนะครับ นัดที่ 1 นัดที่ 2 เราอาจจะไปเล่นผู้จัดการไหนก็ได้นะครับ แล้วในนัดที่ 3 ในนัดที่ 6 ในนัดที่ 9 ในนัดที่ 12 นัดที่ 15 เนี่ย เราก็มาเล่นในผู้จัดการที่เราเอาไว้รับรางวัลนะครับ มันก็จะเข้าผู้จัดการนั้นไปนะครับ อันนี้น่าจะเข้าใจนะครับ เช่นเดียวกับอะไรที่มันอยู่ในเนี้ย คือมันใช้ร่วมกันทั้ง2ผู้จัดการนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูที่ quest รายสัปดาห์มั่ง อันนี้แต่ละผู้จัดการมันจะแยกกันนะครับ ก็คือของใครของมันเลยนะครับ มีให้ทำทั้ง2ผู้จัดการนะครับ ทำให้คุ้มเราก็ทำไปทั้ง2ผู้จัดการเลยถ้ามีเวลานะครับ quest รายสัปดาห์นะครับ Reset Quest นะครับ คือไอ้พวกเนี้ย Reset ทุกๆ เที่ยงคืนวันอาทิตย์นะครับ ส่วนแต้มนะครับ แต้มที่เอาไว้แลกพวกรางวัลพวกนี้นะครับ Reset ทุกๆ สิ้นเดือนนะครับ ตรงนี้ก็หมดไปนะครับ ถามว่าแลกแล้วได้อะไรนะครับ มันจะมีพวก MP นะ MP ก็เอาไปซื้อของใน MP Shop นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ MP ก็จะรีเซ็ตทุกๆ สิ้นเดือนเหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมใช้นะ ฟรีๆ ทั้งนั้นนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็มาในส่วนของจำลองลีกนะครับ จำลองลีกก็จะกดได้ผู้จัดการละ 70 ครั้งต่อวันนะ อันนี้แล้วแต่ความสามารถของเพื่อนๆแต่ละคนละกันนะครับ ว่าจะกดกันได้มากน้อยแค่ไหนในแต่ละวันนะครับ ถ้าทำได้ก็ทำไปเลยนะครับ ทั้ง2ผู้จัดการนะ ถ้ากดครบทั้ง2ผู้จัดการนะครับ อย่างน้อยๆก็น่าจะได้ประมาณ 10M แล้วนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะ มีอยู่เพิ่มเติมนะครับ เงิน EP นะครับ ทั้ง2ผู้จัดการใช้ร่วมกันนะครับ MP ก็ใช้ร่วมกันครับ แต้ม MP นะ ใช้ร่วมกันนะครับ มีอะไรขาดตกอีกไหมในแต่ละวันที่ผมทำอันนี้แนะนำนิดนึงนะครับ หลายๆคนถามว่าทำไงให้นักเตะเลเวลเต็มเร็วๆนะครับ ในส่วนของตัวสำรองของผมทั้งหมดนะครับ จะใส่นักเตะที่เอาจริงๆแล้วไม่ได้ใช้นะครับ เพื่ออะไรเพื่อเอามารับเลเวลนะครับ เวลาเรากดจำลองลีกเนี่ย ตัวพวกนี้ก็จะเป็นตัวรับเลเวลเอาไว้นะครับ เพื่อที่อะไร เพื่อที่พอมันเลเวล 20 แล้วเนี่ยพวกนี้นะครับ เราก็เอาไปใช้โอนเลเวลนะ เหมือนเราสะสมเอาไว้อะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ ไปที่คลับนะครับ สิ่งก่อสร้างคลับ แล้วก็ fan shop นะครับ ไอเทมใช้งานเลเวล 3 ใน fan shop นี้นะครับ จะเป็นตัวที่ทำให้เรามีพวกแคปซูลเลเวลแล้วก็ โอน EXP เนี่ย ใช้ไม่มีวันหมดสิ้นเลยนะ ถ้าเราสะสมมาได้เยอะๆแล้วนะครับ สิ่งที่มันจะมีในไอเทมใช้งานเลเวล 3 นะครับ ก็มีตั้งแต่แคปซูลเลเวล 9 นะครับ เลเวล 10 แล้วก็เลเวล 14 นะครับ ในส่วนของ โอน EXP ก็จะเป็น 70% กับ 80% นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะได้อะไรในการใช้แต่ละครั้งนะครับ cooldown ของมันนะครับ ก็คือ 6 ชั่วโมงนะ อ่ะได้เลเวล10มานะครับ ทุกๆ6ชั่วโมงนะครับเรากดซื้อไว้ก่อนนะ แล้วทุกๆ6ชั่วโมงเราก็มากดรับนะครับ คลับที่เลเวล60นะครับก็จะมี fan shop ไอเทมใช้งานเลเวล3นะครับเพื่อนๆก็ไปหาคลับที่เลเวล60นะขึ้นไปนะครับเพื่อมากดรับไอเทมพวกนี้นะครับเราจะมีแบบใช้ไม่มีวันหมดสิ้นเลยนะครับ ขนาดผมมีเยอะนะครับเนี่ยแคปซูลเลเวล10 400 กว่าใบนะครับ โอน EXP นะครับ 80% 38 ใบ 70% 172 ใบนะครับแล้วก็แคปซูลเลเวลแบบ เต็มไปหมดนะครับเลเวล14เลเวล13เลเวล12อะไรพวกนี้นะครับเยอะแยะไปหมด แต่ผมก็ยัง ไม่ปล่อยให้นักเตะในทีมเลเวลมันตันนะครับยังคง เอาตัวไปรับ EXP อยู่นะเพื่ออะไรนะครับก็ เอาไว้ช่วยอัพเลเวลนักเตะในคลับด้วยนะครับ นักเตะในคลับเนี่ย1ตัวนะครับ การที่เราจะอัพให้มันได้เลเวล20เนี่ยต้องใช้นักเตะเลเวล20เนี่ยไปย่อยประมาณ30กว่าตัวเลยนะครับกว่ามันจะเลเวล20ตัวหนึ่งเนี่ย ถือว่าใช้เยอะนะครับผมก็ ต้องรวบรวมนะครับ นักเตะเลเวล20เนี่ยเพื่อ ไปช่วยในตรงนั้นด้วยนะครับ โอเค เรามาสรุปทั้งหมดทั้งมวลแล้วกันนะครับกิจกรรมที่มันเป็นกิจกรรมประจำวันเนี่ยก็จะรีเซ็ตทุกๆเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็ทั้ง2ผู้จัดการเนี่ย ใช้ร่วมกันนะ ในส่วนของจำลองลีกนะครับจะรีเซ็ตทุกๆ8โมงเช้านะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะที่ผมทำในแต่ละวันนะครับจะเห็นเลยว่าผมไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยนะครับทำเท่าที่กิจกรรมมันมีแค่นั้นนะครับพอทำกิจกรรมเสร็จหมดแล้วเนี่ย ผมก็ไม่เล่นมาแล้วนะครับ <laughs> บางทีก็ไปนั่งขายนักเตะบ้างอะไรเงี้ยเคลียร์การ์ดบ้างนู่นนี่นั่นนะครับเราก็ว่างไปละ ในส่วนของ VIP เนี่ย ก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับว่าจะใช้ไหมไม่ใช้ไหมใครที่ไม่ใช้ก็แค่ลดในส่วนของ สิ่งที่ VIP จะได้ไปนะครับแล้วนอกนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย สิ่งที่เราได้แบบเห็นชัดๆอยู่แล้วมันก็จะมาในรูปของ EP นะครับการ์ด EP ต่างๆนะครับ ในอีกส่วนหนึ่งพวกการ์ดนักเตะที่เขาแจกเนี่ย เราก็ต้องมาลุ้นอีกทีนะครับว่าเราจะเปิดได้อะไรนะครับ นี่ก็เป็นกิจวัตรประจำวันในแต่ละวันที่ผมเล่น FIFA Online 3 นะครับก็ขอฝากข้อคิดเตือนใจเพื่อนๆนิดนึงนะครับการเล่นเกมเนี่ยควรเล่นให้สนุกนะครับถ้าเล่นแล้วรู้สึกว่าเป็นภาระเล่นแล้วเครียดไม่มีความสุขนะครับ เราต้องกลับมาคิดแล้วว่าเราเล่นเพื่ออะไรกันแน่นะครับ สำหรับในตรงนี้นะใครที่ทำได้แค่ไหนนะครับก็ พอใจในสิ่งที่เราทำได้ แล้วก็พอใจในสิ่งที่เรามีนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำให้ได้เหมือนผมทุกอย่างนะครับ เวลาเรามีไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามดูกันจนจบนะครับ <laughs> ว่า ในแต่ละวันผมทำอะไรบ้างนะครับ เอาไปทำตามกันได้ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ เท่าไหนเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องฝืนทำนะครับ พอใจเข้าไว้วันไหนทำไม่หมดไม่เป็นไร ผมไม่ได้ทำหมดทุกวันนะครับ บางวันผมก็ไม่ทำขี้เกียจก็ปล่อยมันไปเลยนะครับ ก็เล่นเกมแล้วอย่าลืมทำหน้าที่ชีวิตประจำวันของเราให้ดีด้วยนะครับ อย่าให้เวลาการเล่นเกมมันมาเบียดเบียนชีวิตเรานะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปแล้วจริงๆนะครับ สวัสดีครับ